สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ เจ้าตัว VSCode นะครับ extension ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Live Share นะครับ ซึ่งเจ้าตัว extension ที่ชื่อว่า Live Share เนี่ย เราสามารถจะทำการแชร์ Source code นะครับ แล้วก็สามารถที่จะให้เพื่อนร่วมงานเรานะครับ หรือนักเรียนเนี่ยนะครับ เห็น Source code เรา และสามารถแก้ Source code เราได้ด้วยนะครับ หรือเราจะตั้งค่าให้เขาเพียงแค่มองเห็นนะครับ สิ่งที่เราพิมพ์แบบสดๆเลยก็ได้เป็นลักษณะโหมด read only เบื้องต้นก่อนเดี๋ยวผมทำการสาธิตให้ดูนะครับ ที่หน้าต่างนะครับ VSCode ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับจะเป็นฝั่งที่มองว่าเป็นฝั่ง host นะครับ ก็คือฝั่งที่เวลาเราพิมพ์นะครับ ผมจะพิมพ์คอมเมนต์ง่ายๆ คุณเห็นว่าฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งก็คือฝั่งขวานะครับที่ทำการมาจอย อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่มาจอยเขาก็จะเห็นสิ่งที่ผมทำการพิมพ์เข้าไปแบบสดแบบเรียลไทม์เลย นะครับ ซึ่งเราสามารถให้หลายคนเข้ามาจอยร่วมกันได้นะครับ ก็จะเหมาะกับการเหมือนกับทำการรีวิวโค้ดนะครับ บางทีเราต้องการจะรีวิวโค้ดทำการแก้ไข Source code แล้วก็ให้เขาทำการเขียนไปด้วยกัน แบบนี้ก็จะง่ายมากนะครับ หรือใช้ในการสอนก็ได้นะครับ คราวนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็เอาละ ติดตั้งยังไงนะครับอ่าจริงๆตรงนี้เราสามารถให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ พิมพ์ได้ด้วยเนี่ยเห็นนะพูดง่ายๆคือเหมือนพิมพ์อยู่บน Source code ตัวเดียวกันเลย ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเราใช้ Git เนี่ยมันก็ได้ แต่มันต้องคอมมง commit แล้วบางทีเราต้องการจะ scroll หรือเปลี่ยนไฟล์ เห็นไหมมันจะเรียลไทม์นะครับ ในเคสนี้ฝั่งนี้เหมือนจะเปลี่ยนไฟล์ที่อื่นนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้จะไม่เปลี่ยน และเกิดฝั่งที่เป็น host นะครับ ก็คือฝั่งที่เป็นทำหน้าที่ในการเปลี่ยนเนี่ยมีการเปลี่ยนฝั่งนี้ก็จะเปลี่ยนตามนะครับเข้าใจว่ากี้นี้เขาน่าจะเขาเรียกว่าไป disable มันก่อน มันเลยไม่ให้ตาม ขออนุญาต นะครับ อันนี้จะต้องเขาเรียกว่าพอดีเขาไปผมไปทำการสวิตช์ไปอีกที่หนึ่งมันก็เลยลำบากนะครับ แต่จริงๆก็มีตัว indicator อะไรพวกนี้นะครับ ในการบ่งบอกว่าผมกำลังเปิดไฟล์ไหนอยู่ด้วยนะครับ เอาละนะครับคร่าวๆประมาณนี้ก่อน คราวนี้ ก่อนที่จะเริ่มสอนว่าตั้งค่ายังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปถี่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมพยายามจะอยากให้ยอด subscribe ผมเนี่ยมันก้าวกระโดดนิดนึงนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยสนับสนุนช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ CMDev เอาละเบื้องต้นนะครับ ก็ผมขออนุญาตที่จะปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ ปุ๊บปิดหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็เบื้องต้นนะครับ step ก็คือเราต้องทำการลง extension ตัวนี้นะครับ วิธีการลงลงยังไง มาที่ ตรงนี้นะครับไอคอน extension พิมพ์คำว่า วี เอส นะครับ แล้วก็ live นะครับ live แล้วก็ share นะครับ ก็ให้ลงเจ้าตัวนี้ฮะ เป็นของทาง Microsoft โดยตรงนะครับนะทันทีลงเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะเห็นเจ้าตัวไอคอนตัวนี้นะครับ โอเคไหม นะครับ วิธีการใช้งานใช้งานยังไงนะครับ ก็ให้คุณนึกภาพก่อนว่าคุณอาจจะไม่ต้องอ่าให้คุณเปิดโปรเจกต์ที่คุณต้องการจะแชร์ก่อน ในกรณีนี้ผมอาจจะลงทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการปิดนะครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาเลย ผมจะลองเลือกสักโปรเจกต์หนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ผมอยากจะแชร์ Source Code นะครับ อา อาจจะเป็นตัว Demo ศูนย์นะครับ สมมุติโปรเจกต์นี้นะ ผมอยากจะแชร์นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะบอกว่า เออ ผมต้องการจะแชร์นะ กดไปที่ไอคอนนี้ มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่าแชร์ ถ้าเกิดคุณต้องการจะแชร์ให้คนอื่นนะครับ ในกรณีถ้าเกิดคุณเป็นคนอื่นที่อยากจะเข้ามาดูโค้ดนะครับ หรือมาช่วยเขียนโค้ดนะครับ คุณจะเลือกคำว่า join แต่ในเคสนี้เราต้องการจะแชร์ แล้วก็กดแชร์ ในการเขาเรียกว่ากดครั้งแรกเนี่ย มันจะขอให้คุณทำการล็อกอินด้วยตัว GitHub Account นะครับ หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าทาง Microsoft Account ซึ่งตรงนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย อย่างนี้มันใช้ได้กับ GitHub เท่านั้นใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่นะครับ เราใช้กับ GitLab ก็ได้นะครับ ก็คือใช้กับ Source Control Version อะไรก็ได้ ที่เขาขอ Account ของทาง GitHub เนี่ย แล้วก็ทาง Microsoft เนี่ย หรือ Microsoft เนี่ย ก็เพียงแค่เหมือนกับเป็นการ เหมือนกับเป็นการ เขาเรียกไง เป็นการขอสิทธิ์การใช้งานเฉยๆ แต่มันไม่ได้เป็นการมาบอกว่าตัว Source Code นะครับของคุณจะต้องอยู่ใน GitHub ให้มองว่ามันเป็นแค่ Account ที่จะใช้ในการสื่อสารและแชร์ข้อมูลร่วมกันนั่นเองนะครับ เอาล่ะ คราวนี้ตะกี้เนี่ยตอนจังหวะที่ผมทำการทำการแชร์เนี่ย คุณจะเห็นว่ามันจะมี dialog box ขึ้นมา ตรงนั้นแหละจะเป็นจุดที่เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราอ่ะต้องการจะแชร์ให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าแก้ไขโค้ดได้ด้วยเปล่านะครับ หรือเพียงแค่ read only ในกรณีเนี่ยนะครับ โดยปกติเมื่อเรากดแชร์ปุ๊บ มันจะทำการ copy link ที่ใช้ในการแชร์ลง clipboard ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ก็เราก็จะทำการส่งลิงก์เนี่ยให้เพื่อนกับของเราเนี่ยผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ ซึ่งลิงก์หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ยาวๆอย่างนี้มันทำการเขาเรียกว่าก๊อปลง clipboard ให้เราอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปนั่งกดอะไรเลยนะครับ โอเคไหมซึ่งในกรณีเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะครับ การกดตรงนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับบังคับให้ทำการ Copy Clipboard อีกทีหนึ่ง ตรงบริเวณนี้นะครับจะเป็นจุดที่ใช้ในการแสดงว่าเออมีคนเข้ามาจอยนะครับ กี่คน ตอนนี้ไม่มีนะเป็นศูนย์ เอาล่ะ เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะทำการบอกเพื่อน แล้วก็จำลองว่าเพื่อนเนี่ยก็จะทำการเปิดหน้าต่างหน้าต่างหนึ่งขึ้นมา ผมจะทำการ split เป็นสองหน้าต่างแล้วกันนะครับ ให้มองว่าที่หน้าต่างฝั่งซ้ายคือเครื่องผมนะครับ ที่ใช้ในการแชร์ ส่วนหน้าต่างฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องเพื่อนนะครับ ที่ต้องการจะเข้ามาดูโค้ดหรือนักเรียน เขาจะต้องทำการลงเจ้าตัว วี เอส นะครับ วี เอส Live Share เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จำเป็นเหมือนกันที่เขาจะต้องทำการล็อกอินด้วยเจ้าตัว GitHub Account นะครับหรือ Microsoft Account อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หลังที่เขาทำการเขาเรียกว่าล็อกอินเรียบร้อยเนี่ย ก็เขาก็เพียงแค่กด join นะครับ มันจะขึ้น pop up ขึ้นมานะครับ พอดีมันอยู่บนเครื่องเดียวกันนะครับ มันจะทำการเช็คจากตัว clipboard ให้อัตโนมัติเลย แต่ถ้าเกิดเราเอามองว่า โอเค เขาได้ลิงก์นะครับ ที่เป็นเป็นลิงก์ของการแชร์เนี่ยนะครับ มาแล้ว เขาก็เพียงแค่วางลิงก์ของการแชร์แบบนี้ แล้วก็ enter ครับ แค่ละครับ มันจะเริ่มทำการ sync source code กันละนะครับ เอาละคราวนี้ผมจะกดไว้ตรงนี้นะครับ เอาละคุณจะเห็นนะครับ มันจะมีตัว indicator เลยนะครับ ตอนนี้โค้ดมันก็ทำการวิ่ง track ตามเลย ผมจะลองทำการพิมพ์คอมเมนต์ง่ายๆนะครับ เห็นไหมนะครับ ในฝั่งของเพื่อนผมเองเนี่ย ซึ่งอาจจะคุยผ่านทางไลน์จริงๆมันมีระบบแชทด้วยนะครับเจ้าตัว Live Share เนี่ยนะครับ แต่ว่าในเคสนี้ผมอาจจะไม่พูดหมดละกัน เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ ก็นึกภาพว่าจะสื่อสารกันผ่านทางไลน์คุยกันแล้วก็ปรึกษากันท่านก็ทำการแก้นู่นแก้นี่เพราะบางอย่างคุณก็อาจจะไม่รู้ว่าต้องแก้ยังไงก็เมื่อบางจุดไหนที่คุณอยากจะแก้เองคุณก็พิมพ์เอง บางจุดไหนที่คุณอยากจะให้เพื่อนคุณแก้คุณก็บอกเพื่อนก็จะมัน sync กันเลย work ไหมนะครับ ในกรณีถ้าเกิดเขาเรียกว่านะครับคุณต้องการจะออกนะครับ คุณก็เพียงแค่มาที่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็กดตัวไอคอนนี้เพื่อเป็นการบอกอ้อฉันต้องการจะออกจากการจอยนะนะครับ ก็กดปิดไปปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการออกจากการจอยละนะครับอ่าเหมือนกันครับ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณต้องการจะปิดการแชร์ คุณก็กดเจ้าตัวไอคอนนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นการปิดการแชร์เหมือนกันโอเคไหมคราวนี้ถ้าเกิดประมาณว่าเราเนี่ยไม่ต้องการที่จะให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสามารถแก้ไข source code ได้นะครับ เราก็สามารถแชร์ในแบบนี้ครับ ผมจะกดแชร์ใหม่นะครับ ให้รอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเป็นลักษณะ pop up นี้ขึ้นมา ก็ให้เลือกคำว่า make นะครับ read only เอาละคราวนี้ใครก็ตามที่เข้ามาจอยนะครับ จากลิงก์ที่มันเพิ่งทำการก๊อปลง clipboard จะไม่สามารถแก้ไขโค้ดได้ครับผมก็จะกดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า join เอาล่ะผมทำการวางลิงก์เข้าไป enter ครับในกรณีโหมดโหมดนี้นะครับ ผู้ที่เข้ามาจอยเนี่ยจะไม่เห็นเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงไฟล์นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดผมเอาเมาส์ไปคลิกที่ตรงนี้เนี่ยฝั่งนี้จะไม่เห็นนะครับว่าผมเนี่ยนะครับทำการเปิดไฟล์ไหนอยู่ อันนี้อาจจะต้องเป็นลักษณะของการพูดคุยกันสื่อสารกันว่าโอเคผมเปิดไฟล์นี้อยู่นะนะครับฝั่งนี้ก็กดตาม ทันทีที่ผมทำการพิมพ์เข้าไปจะเห็นว่าฝั่งนี้นะครับก็จะเห็นสิ่งเดียวกันเลยแบบเรียลไทม์นะครับโอเคป่ะแต่ที่ฝั่งนี้เนี่ยจะไม่สามารถเขาเรียกว่าพิมพ์แก้ไขได้ เพราะว่าเป็นโหมด read only นะครับ อันนี้แหละก็เป็นความสามารถในกรณีที่คุณต้องการจะแชร์แบบเป็นลักษณะอาจจะเป็นอาจารย์ หรือพูดง่ายๆคือเป็น host โดยแท้จริงนะครับ ไม่อนุญาตให้นักเรียนเข้ามาแก้ไขได้ ยังมีลูกเล่นอีกเยอะนะครับในตัว Live Share นะครับแต่ว่าในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนละกัน เอาละเบื้องต้นนะครับประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับยังไงก็ฝาก channel ผมด้วยกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ผมอยากจะให้ยอดเนี่ยมันกระเตื้องมากกว่านี้นะครับ ก็จะได้มีแรงผลักดันในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ